สวัสดีจ้า
แล้วเราไปถ่ายรูปกันก่อน
อาพู่เป็นยังเกาะ
ก็เนี่ยสอนหา
คือไห้
เอายา
ขึ้นมาคือเห็นอาพู่ไห้อยู่ดิ
ได้แล้วบอก
ไห้อันนั้น
เดี๋ยวไปเออไปตีแล้วสิมาให้ใส่ตื้มอีกด้วยนะ
แม่ เว่าอีหยังให้อาพู่ เว่าอีหยังให้อาพู่อาพู่คือไห้
เอา เป็นยังอ่ะ
เว้า ซึ้งๆนี่ล่ะ
เออ
เฮ้ย
ฮู้บ่
เว่าอีหยังให้เขาเขาคือไห้
ข่อยสิให้น้ำเล่าบ่แม่นเราแต่ให้ผู้เดียว คันเว้าเรื่องซึ้งมาตีน้ำตาอยู่มอ
ด่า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  ขึ้นมาเห็นแต่หน้าแดงว่าเป็นอีหยัง
เป็นหยังละหอไหนบัดนี้
ให้แล้วบัดนี้
เออว่าแม่เป็นหยัง
บ่แม่ผู้ผู้ว่าผู้ปลื้มใจแทนหลานนี่แม่แม่ฮักมื้อคืนนี่เพิ่นที่ผู้นั่งฟังอาหารเพิ่นได้คุยกันเพิ่นก็เลยว่า
อีเดียวโอ๊ย
นั่นให้อีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
ผู้ก็เลยมันมันเลยจำในใจนะแม่
ตื้นตัน
เอาอีแม่เอา
ให้อีกแล้ว
ยอมรับเลยว่ามัน
อ่ะ
แต่ธรรมดาแล้วเนาะแม่เนาะบรรยากาศจังซี่
คือยังไงไม่ไม่ตีมันเป็นเป็นเป็นยังไงมันเป็น
มันมันพูดมันพูดนะมันมัน
มันตื้นตันใจ ไหม
มันคือเรารู้อยู่แล้วว่าว่าบักหลามาจากไส
คือว่าภาพที่ภาพที่พูดมันเป็นแบบ
ถึงถึงอีแม่เพิ่นบ่บรรยายความคิดของเฮามันก็มาจากใจ
แมน
บาดพอเห็น
คือเราเพียงแต่พูดคำพูดไม่ได้
พอเห็นอีแม่เรามาเรียบเรียงออกมาเราโอ้โหเราเราฟังขนาดเรานอนหลับหลับนะมันน้ำตามันไหลออกมาโดยที่มัน
แต่ไม่ได้เรียบเรียง
แม่น
มันจุกใน ในอกนั่นแหมมันเบาบ่ถือคอบอกเลยว่าขอขอให้อีหลี
แม่นคู่ก็คือ คือคำแม่นคือคำและตูนหลานนะนะแม่และตูน
ให้บ่ ให้นี่บ่แม่นให้เพื่อความเสียใจคือภูมิใจล่ะกันที่บักลาประสบความสำเร็จ
ผู้ไห้เฮ็ดหยังมัน
แม่
ได้
ทอง
ไม่สุดแห่งน้ำตาตื้น
แม่ผู้ที่ให้กับภูมิใจหลานได้แม่
มันเด็ดบ่พู มันเด็ดด้วยที่
แม่น
บักลามาได้ความดูถูกความเหยียบย่ำความต่างๆที่บักลาได้รับมาบักลาเพิ่นก็สู้สู้อีหลีแม่แม่นี่
น้ำตาตื้น น้องกวางหัว
จักไปเจออย่างมากคือแม่ว่าหั่นล่ะจักเจออย่างแน่
ภูมิใจ แม่น มันเจออย่างแม่แต่บักลาผ่านมาได้อ่ะ
บ่เห็นครอบครัว บ่เห็นครอบครัวไปจักคน
แล้วเพิ่นก็บ่เคยเว้าว่าความท้อของเพิ่นน่ะเพิ่นบ่เคยเว้าให้ครอบครัวฟังว่าเพิ่นสิไปเจออีหยังแน่
มันสุดยอดไหม ใช่
เพียงแต่เพิ่น
ไปเฮ็ดแบบใดแน่บ่เคย
เพียงแต่เพิ่นว่าว่าบ่ให้ครอบครัวไปดอกให้ลาไปสู่ผู้เดียวเพิ่นว่า
คำเดียวที่บักลาบอกกับแม่ในรถมือนั้นแม่บ่ต้องห่วงผม
จ้า
ผมสู่ใดไผสิว่าผมมันกระแซง แม่ได้ยินมันซึ้งไหมล่ะโอ้มันมันจุกแล้วเราอ่ะ
จ้า บ่ผู้กระจุกที่ว่าแม่ว่าเออเด็กน้อยจากคนหนึงเนาะเกิดที่ตมควยจังซั่นจังซี่แม่พูดก็คือพูดน้ำตาย่อยแต่บ่คือผู้ละตัวหลานน่ะนะแม่
ใช่ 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 มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
แล้วก็ภูมิใจ
เขามา เขามาจากตมตมตรงไหนตรงนี้แล้วเขาขุดมาจนเขาสูงได้ทุกวันเนี้ย
จ้า
น้ำตาไม่ออกให้มันรู้ไปสิ
นั่นน่ะผู้
เรารู้ทุกอย่างของโลกอ่ะทำไมเราจะทำไม่ได้อ่ะ
แม่เอาขึ้นรถไปหมดเลย
คือ คือร้องนี่มันไม่ได้ร้องเพื่อความทุกข์ใจหรืออะไรนะคะคือมัน
มันตื่นมันดีใจแล้วเนี่ย
ภูมิใจสำหรับ สำหรับเด็กคนหนึ่ง เกิดมาไม่ท้วน แม่ไม่เอา
ตาม
ย่าเขาเล่านะคะ
เอาอันกระด้งนั่น
ที่ย่าเล่าเราแค่บรรยายแค่นี้เรารู้ว่ามันเป็นยังไง
อาพูดมาใส่ก็ไปข้างไปเขาจะมองใด จะไว้มองใด
ใช่เรา
ด้อยโอกาสก็หมู่พ่อมานะแม่หมู่คนอื่นเขามีแต่ว่านี่บ่มีเขาได้กินน้ำโคกเจ้าของได้กินน้ำเปล่าหลานพูดตะกี้นะแม่พูดกันเลยคืนมันอยากให้
ใช อาพูดเล่าวันนั้นก็ยังพูดเลยเก็บเงินนี่เก็บเก็บจน
แม่แม่
เก็บจนได้แจก
ถ้ามีสามบาทอยากกินน้ำโคกค่ะที่สองบาทสามบาทต้องขออาแค่สองบาทหรือสามบาท
นี่คือ
สิบ่ขอหลาย
นี่คือเด็กคนหนึ่งที่ไปเชิญมาแล้วนางก็ไม่เคยพูด เข้าไปในวงวันอันแรกนางก็มาเชิญมาแล้วนางก็สู้มาจนจนนาง
แม่แม่ไปได้ได้ได้ติปมือเนาะแปดร้อยก็อากับบ่มีก็ให้อาเติมน้ำมันนี่มาก็บอกว่าพวกเราบ่ถือไว้ได้บ่บ่เอาไปโลดนะแม่
มันเล็กๆนะแม่
แล้วมันก็ห่วงห่วงทั้งหลานห่วงให้อาไปน้ำบ่
เราไปพ่อเพิ่น
มีอาสิไปนะ
ให้อาไปน้ำบ่
คนกำคนกำใช้มือเนาะเฮาเบิ่งแต่ที่แรกเลย
คือคือเป็นอย่างว่าเขาเลยคือแบบ
ดีแล้วหลานไปเจอแม่แม่
ตอนนั้นแม่แม่คือแบบมันยังบ่มั่นคงไงเพราะเขาบ่รู้ว่าเขาจะเป็นจังไหนแม่
แม่ ถ้าไปเจอแม่แบบพวกเรานะถ้าพวกหลานไปเจออย่างนั้นน่ะจะเป็นยังไงเอา
ผู้กับห่วงเนาะห่วงเออจะไปน้ำเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ว่าบ่ไปดอกบ่เป็นหยังหลานอยู่ได้
แม่น
กันไปไล่โซตะพ่อแม่กับบุญ
มีแต่หลานอยู่ได้
ผู้ใดเบิ่งตั้งแต่เริ่มแรกน่าจะฮู้
ถ้าใครได้
ว่าเป็นจังไดเนาะผู้ใดติดตามตั้งแต่มื้อแรก
จะรู้เลย
เรื่องเพราะว่า
ไปเนาะหิว
แม่เราเรื่องสนุกสนุกกว่าทีนี้
มันก็เห็นเขาเป็นพลังในการต่อสู้
แม่นเลย
แล้วไปเจอ
บ่ได้ดราม่าแต่มันเป็นความดีใจ
แล้วแล้วไปเจอผู้ใหญ่ใจดี อีกคนหนึ่งในวง ซึ่งลูกไม่ลืมและพวกเราก็ไม่เคยลืมเขา ใช่ไหม เราจะจำไว้จนที่
ดอกไม้
ลูกประสบความสำเร็จ
แต่ว่าแม่แม่แต่ว่าแม่แม่ที่ในในในเมืองไทยนี่คือคือบ่นั่น
แม่มานั่งก็บ่ได้เลย
ถ้าขอบคุณแม่แม่ที่เมืองนอก support บักหลานหลายๆเด้อแต่แม่แม่พวกที่มาเนี่ยก็บ่มีเงินถุงเงินถัง
มีแต่น้ำใจ
มาแต่ความหักความแพงเนาะแม่
แค่ตามเนาะ
อาศัยแม่แม่เมืองนอกเพิ่นเนาะเงินเพิ่นเป็นคาเนาะ
แม่นะไปถ่ายรูปก่อนเนาะบาทรถตู้เพิ่นมาไป
เงินเพิ่นกับ ดูมีแม่แม่เมืองนอก
ตอนนี้
สี่กลัวแล้วสี่ครึ่งแล้วมั้ง
คราวนี้ก็คือความทุกข์มันผ่านแล้วนะคะ ก็คือต่อไปก็คือมีแต่ชัยโย
เจอ
มีแต่ความดีเนาะคือเรา
นี่ค่ะพี่น้อง
มีแต่ความสุขซี่นี่เด้อซี่นี่บ่ได้ซี่พุ่นซี่นี่ หัวกันเด้อบานนี่แม่เนี่ยให้ดีใจนะเนี่ยให้ภูมิใจเออ
มาแล้ว
เจ้าเจ้าอย่าว่าแต่แม่แม่นะแต่อาเขาคักๆเขาเนี่ยเนาะจุกอ่ะ
บ่ปลื้มใจแทนหลานนะแม่แม่ที่มาพ่อเบิ่งจักผู้ใดอยู่ไสแน่เนาะแม่เนาะก็มาเจอกันมาจังซี่
แต่อาพูด
เอาก็ยังว่าขอบคุณ
ของง่ายๆพาหลาน
ขอบคุณปู่กับย่าที่เลี้ยงบักหลานเฮามา
ช่วงนั้นอาแค่จุงเทพผมลูก
กรุงเทพ
เนาะ
เมื่อกี้พูด
แค่จะขายน้ำปั่นอยู่เลย
แมน
ใช่ถ้า
น้ำปัน
ถ้าย่าไม่เลี้ยงมานามาเราจะเจอเขาไหม มันเป็นโลกที่แบบว่า เรา
อีแม่มือ
จ้ะ
แม่อึงอยู่ตรงไหน และแม่แม่เพนอยู่ตรงไหน
ขนาดอยู่ใกล้กันสุดที่ไม่ได้ฮู้จักกันนี่จนได้แบบ
ไปเป็นคืนเวทีแล้วแม่แม่
แรก
ขี่รถผ่านก็บ่อยแต่ครั้งนี้แม่ไปซื้อลำไย
ขี่ผ่านกันไปตลอดนั่นแหละแต่ว่าบ่รู้นะแม่ ก็เป็นบุญวาสนาเราได้มาเจอได้มาหูจักกัน
มาพอกัน
แม่น
แม่ก็บ่เคยได้เบิ่งหมอลำก็บ่ไปซ้ำนะลูก
ขนาดอยู่ใกล้ๆกันเนาะ
แม่มาถ่ายรูป
ไป
ไปลูกอีกแล้ว
แม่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 ทางกรุงเทพสิได้ไอเตรียมตัวขึ้นรถกลับกรุงเทพปะนี้ก็เลยสิไปร่วมตัวท้ายรูปกัน แม่เอาอยู่กรุงเทพมันซื้อหอบใส่รถไปหมดเลย
ป้ายังมาสูกเอาน้ำมาใส่อีก
มาไฟใหม่มาหนึ่ง
บ่ยังบ่ใหม่รถผู้ใช้ตั้งออกไปนอกใส่รถรับน้ำมาใส่อีก
ว่าแม่เป็นอีหยังเอาเห็นมาเอาผู้หนาแดง บอแม่อีหยังล่ะ เปิดประตูบ่เรือเออเปิดเพลงบ่เรือเออ เออ
เอาใจก็สุดเทนคุณ กราบตั้งเป็นเพลงช่วยหนุน พาคุณให้ยามพอแสง บ่ยานใจขาดตาใด บางนายังพอเมื่อแหง สิสู้ให้สูงเขาสูงแหง คือคำที่พอสั่งไว้ มา คำแพง เป็นลูกเป็นหลาน ขอบคุณทุกกำลังใจจากแม่ๆค่ะ
โอ้ตื่นตันใจแล้วแม่ สั่นแล้วพี่น้องคลิปนี้ก็มวนแล้วเดี๋ยวเข้าไปต่อความสนุกกันคลิปหน้าเลยบัดนี้พี่น้อง
ผู้คนสวย